ซึ่งตอนนี้ Wi-Fi เยอะครับ เอ้ย Wi-Fi น้อยครับผมก็เลยช้าหน่อยครับ
ไป
มาดูกันว่าใครจะ
คุณแม่เขากากครับ
ได้เป็นคนที่สี่
เอ้ยไม่เล่นอัตโนมัติดิ ก็ผมก็เล่นกับคุณแม่ครับ
คุณคิมเล่นอัตโนมัติ คุณคิมแหละ
เฮ้ยใครอยากเล่นอัตโนมัติกับแกเนี่ย อุ้ยกระตุกกระตุก
Double
โอเค
5
ต้องชิ้นเลย
Double
6
Double
ซื้อต่อ
โดน
ซื้อต่อ
อย่าเอาเมืองฉันไป
โอ้
โอ้ย
นี่ใช้แล้ว
เร็วเร็ว
Double
ซื้อต่อเลยครับ
อย่าเอาเมืองฉันไป 10
มา
จัดงาน Explode คุณคิมเกมเมอร์
ดูของผมครับ A บวก A บวกครับก็เท่ไปครับ เนี่ยครับก็ หน้าตาผมก็แบบนี้ครับ
Expo
คู่ มีโอกาสติดคุกเสี่ยงมาก ดูเก่าวันแววครับ
โอ้ยคิมขอแสดงความ
ป้องกันนะ
ไม่ต้อง
ไม่นะ
เงินแค่นี้คิมเกมเมอร์จะไม่ซื้อแต่ก็ซื้อต่ออยู่ดี
ได้แล้ว
ไม่สามารถไปตั้ง
ของเราไม่แหลกของคิมแหลก
โอ้ดูโอ้โหมันได้เกาะอ่ะได้เกาะคือเดี๋ยวมันไหนเนี่ยเดี๋ยวชนะได้เกาะ
ขอไปเที่ยวทางรถไฟเถอะ
Double 6
โอ้ ได้เกาะรถติดเกาะ คู่
โอ้ยไม่โชว์ร้ายจังเลยอ่ะ
4
ขอนแก่น ไม่หมดเลย
มาดิ เนี่ยครับคุณเมฆ
วายวาย
เนี่ยครับคุณเมฆ
ตกมาครับคุณต้องจ่าย 1M 800ครับ เดี๋ยวดีครับคุณ
อุ้ย แหลกจังเลยอ่ะ อุ้ยไฟช้ามาก เร็วเร็ว
ตาฉันแล้ว
ใช้การนางฟ้า
เนี่ยกระตุกกระตุก
Double
10
10
ดับเบิล 10
คุณอยู่ทีมผมคุณต้องเอา
คูณ4
แล้วจัดงานเอ็กซ์โป
คู่
ข้าบอกแล้วช้างมันดี
8
นี่เด็กเทพ เด็กเกรียนคือผมก็เกรียนจริงๆนะ
5
2
8
เสี่ยงครับอันนี้ข้อเสี่ยงเลย บังคับขาย
บังคับหาย คนตกไม่โดน
โดนทุกคนไม่ใช่ คนตกไม่โดน
คนตกไม่โดน
ไม่น่าพูดเลยนะ เดินไปจุดเริ่มต้น
ไม่เป็นไรผมมีรถไฟอยู่แล้ว
ตาฉันแล้ว
ตาคุณคิมเกมเมอร์ครับ
เมืองที่ต้องการได้เลย
นี่ เอาเกาะคูณ2สิครับ ก็ผมมีเคล็ดลับมาต้องยึดเกาะให้หมดนะครับถึงจะชนะ
แต่เราโดนไปแล้วครับเกาะหนึ่ง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างเดินมา
9
เกือบคุกครับ
คุกเออไหนคุกอ่ะห้องครัวอยู่ไหนอ่ะ
ครัวตูด
11
โอ้ย
เดิน
แล้ว
ออฟคิมเด็กเทพครับ
5
5
เด็กเกรียนคือผมมันก็เกรียนอยู่ดีอ่ะ ผมขออนุญาตไปเปิดแอร์ก่อนนะครับ
4
ตอนนี้ครับมันได้เกาะไปแล้ว2เกาะครับ เราเครียดเลยครับ
9
จัดงาน Explodo นี่ได้เยอะจัด เนี่ยเห็นไหม
จัดงานเอ็กซ์โป
7M
6
อุ้ย คิมมันต้องซื้อกลับมาให้ได้นะ อุ้ยลำปางบ้านเกิดเรา
4
เยี่ยม นี่ 2M
9
เสียงโคตรสยองอ่ะ อ้าวเสียงแล้วครับ มันได้ระยองครับ
5
ทะเลครับระยอง
3 เดือนครับ3 อันครับ perfect 5ค่ะ
อุ้ยอันกลาง16เลยอ่ะคิดดู โด
14M
ไหวไหมครับคุณ แนะนำครับล้มละลายไปเลยครับ
ว้าวสุดยอด
ซื้อเมืองผมว่าซื้อเอาไม่ซื้อเงินไม่พอใช่ไหม
แล้ว
ดูตังหมดตูด
โอ้ยดูตังคุณเมฆดิ เย้ครับคุณเกม
ยิงซ้ายยิงซ้ายแล้วก็ยิงขวาแล้วก็ยิงขวา ซ้าย
ซ้ายโอกาสเยอะที่สุด
โอ้ยไม่น่าเลย
แพ้แล้ว
ไม่เป็นไรครับคุณคิมเกมเมอร์
เรายังมีความหวังไอ้ยะชะชะเฮ้ย ก็คุณแม่งเล่นใกล้ๆผมอะ
นี่ ตัวผมนี่กากสุดเลยนะครับในเนี้ย เดินถอยหลังครับ
เอ้ยดีนะเดินถอยหลังคนตกไม่โดนคนตกไม่โดนคนตกไม่โดน
ที่หนึ่งโดน
ที่หนึ่งโดน
เราเอง5
โอ้ยดีครับดีได้เกาะครับ
ซื้อให้หมดครับถ้าเป็นเกาะ
ก็ทริคของผมครับก็
เสี่ยงดวง
การบริจาค โอ้เขาจะบริจาคเมืองให้เราครับเขาบริจาคลำปางนี่ผมดีใจมากเลยนะครับ
แนะนำครับ บริจาคนี้ครับ
ลำปางเถอะครับ
นี่แนะนำนี่
เฮ้ยลำปางเถอะลำปางนี่เราชนะเลยนะ เยี่ยมลำปาง
ตาฉันแล้ว
โอ้ลำปางด้วย พูดเป็นจริงอ่ะโคตรเท่อ่ะ
11
คิมครับคิม
คนหล่อทำได้
ใช้การป้องกันนะ
ใช้
ใช้เพราะมันเยอะ
ใช้การป้องกันไม่นะ
ซื้อครับ
ซื้อแล้วก็สร้างแลนด์มาร์ค
แล้ว
การดวงครับ
เอ้าเงินไม่พอเฉย
ถ้าเราซื้อจันทบุรีนะครับ
ชนะ
อุ้ยบุรีรัมย์ครับ เราได้แล้ว 3M แล้วมันก็ซื้อต่อ ใช้การป้องกันแล้วก็ซื้อต่อ
อย่าเอาเมืองฉันไป
อุ้ยตังผมนี่เยอะมาก
สร้างแลนด์มาร์ค5
อุ้ยสาม
สล็อต
โดนโกงราคา โดนทุกคน ไม่ใช่แล้ว ที่นี่เอ้ยที่โหลโดน
ที่โหลโดน
ใครอ่ะ
โอ้ยคิมรอด
เอ้ย
คิมได้ที่ 3ปทุมเอ้ยปทุม
7 ตาฉันแล้ว
คิมเอาให้ได้
จันทบุรีจันท
double 10
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
เงินไม่พอ
เยี่ยม
10
เงินอย่างไร
ลพบุรี ซื้อเลย ลพบุรีอ่ะ โอ้ยเสียงแบบสยองมากครับกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์บดินทร์นาราธิปยังสมบัติสถานิติเวช
9
สร้างเลยอุ้ยทองเลยอ่ะ
นะ
ดูดิเมฆทองคุณเมฆทองเลยอ่ะ
เฮ้ยลืมดูได้ไงวันนี้
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
การบริจาคโอ้ยเราต้องบริจาคให้
ตาฉันแล้ว 6
6ว้าวว้าวว้าวคิมอ่ะเอ้ยก็นึกว่าไอ้นั่น
ว้าวว้าวว้าวขอบใจครับที่ใช้บริการ
ขอบคุณที่ใช้บริการโอกาสหน้าเชิญไหมครับเขาจะ service ไม่ใช่แล้วครับ ถ้าผมไปตกที่บุรีรัมย์นี่ผมเครียดเลยครับ
โอ้โห
คิมครับ
ล้มได้ไม่มีเงินจ่ายเร็ว
8
จันทบุรีชนะเนาะชนะแน่นอน
คำเตือนนะ
7
โดน ถ้าเราได้หัวหินคือชนะเลยครับกับนครปฐมครับ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์นะครับเราจะไปไหนดีครับคุณคิม
นครปฐมนครปฐม
นครปฐมอยู่ตรงไหนวะ
นั่นน่ะตรงเนี้ยที่ใกล้ๆเกาะแดงอ่ะเนี่ย
ใช่เหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค5
เยี่ยม
เยี่ยม
ผมจะไปขอนแก่นดีไหมครับ
ล้มละลายไปเถอะเหลือคนเดียวเองผมขอร้อ
ยอด
ง เย่ชนะ แล้วเมื่อไหรจะเปลี่ยนหน้า อุ้ย
ใครชวนวะเนี่ย
เด็กเกรียนคือผม
ปฏิเสธไม่ไป
อุ้ยกระตุกกระตุกมาก
ผมได้เพชรหนึ่งเพชร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณครับคุณครับ
กระตุกเดี๋ยวตบทับเล็ตเอาเข้าให้
เห็นไหมครับผมบอกแล้วอย่าซื้อ
ซื้อการ์ด
อุ้ย
บี
บีมเฮ้ยเพื่อนพี่ชื่อบีม เฮ้ย เล่นได้ไงวะ เราจะไปเล่นด่านไหนมาครับ นี่ครับ เราอยากได้ความสนุกเยอะๆไหมครับอยากได้ไหมครับอยากได้ไหมครับ <laughs> เริ่มต้นด้วย 10M ครับคุณจะเอาไหมครับ
คุณผมว่าคุณใช้ A ดีกว่านะครับเนี่ยผมอยากได้เทมเนี่ย เอามาอัพกับอันนี้ได้ไหมน่ะ
ไม่ได้ต้องเป็นเครื่องชิ้นเดียวกันเนี่ย เชื่อดิ เนี่ยใครมีอันเนี้ยโชคดีพี่มีอ่ะโคตรดี เล่นด่านไหนดี
สุ่มไหม
เห็นไหม
สุ่มไหม
ไม่สุ่มไม่สุ่มมาเลยมาเลยมาเลยชวนคิมครับคิมเกมเมอร์ ครับตัวนี้เรากำลังชวน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แหละ ยอมรับนะครับ นั่นไง
เอ้ยกระตุกอีกแล้วเหรอ
ชวนคิมเกมเมอร์
ก็ขอ
ชวนแล้ว
อันนี้ ก็ขออะไรครับที่กระตุก กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ยสงสัยผมต้องลบเกมทิ้งครับเนี่ยมันเตือนแล้วครับ
ว่า